สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้นุดาวก็พาทุกคนนะคะ มาดูการเตรียมงานวันเด็กนะคะ ที่เทศบาลสันกำแพงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ นี่นะคะเขาก็มีการวางเก้าอี้นะคะ ทุกคนเตรียมงานนะคะเห็นไหมคะนี่ทางออกของเทศบาลไปเดี๋ยวเรามาดูโซนด้านนี้กันนะคะ โอ้เขาจัดงาน สวยนะเนี่ย นี่เลยค่ะ ประเทศไทยนะคะ ทุกคนสุดยอดมากเลยอ่ะ โอ้จัดงานอย่างสวย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายกันนะคะ อันนี้ก็คือเห็นไหมคะ ที่เขาจัดนะคะ ทุกคนสุดยอดมากเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวนสุขภาพไปด้วยนะคะ โอ้ วันนี้นุดาวพามาดูนะคะ ทุกคนจิตกับบรรยากาศนะคะ จัดงานกิจกรรมวันเด็กนะคะ โอ้ อันนี้ก็น่าจะเป็นเวทีนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นะคะ ทุกคนเขาเตรียมจัดงานพรุ่งนี้เนาะ น่าจะมีการแจกขนมแล้วก็รางวัลนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นุดาวจะมาถ่ายให้ดูนะคะ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะนะคะโอ้แต่บ้างงานใหญ่มากค่ะทุกคน งานใหญ่มากเลยอะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูตรงโซนโน้นกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะซูมให้ดู เห็นไหมคะ อันนี้คือซูมให้ดูนะคะ แล้วก็ใต้อาคารนะคะ ทุกคน ก็จะมีการแสดงนะคะ ต่างๆเลย อุ้ยไม่เคยเห็นนะทุกคน ครั้งแรกของนุชดาวเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ สุดยอดเลยเนาะ เขาก็จะมีการกางเต็นท์นะคะ พรุ่งนี้ก็คือจัดงานนะคะ สุดยอดเลยอ่ะ นี่คือบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ณ เทศบาลนะคะ ตำบลสันกำแพงนะคะ ทุกคน คือต้องบอกก่อนนะคะ ว่าก็เป็นครั้งแรกของนุชดาวนะคะ ที่ได้มาร่วมงานนี้นะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยเห็นเนาะ ไม่ไม่คิดเลยว่าประเทศไทยเขาก็จะมีกิจกรรมดีๆ อุ้ยน่ารักจัง ทุกคนดูสิ เห็นไหมคะ แต่ละโซนก็จะมีโซนแบบน่ารักน่ารักมากเลยอ่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้จะเป็นโซนกล้วยนะคะ นี่เลย อันนี้โซนอะไรเอ่ย ซอฟต์พาวเวอร์ในวิถีชีวิตไทย โอ้ โรงเรียนสันกำแพงนะคะ คัน คันธาอนุสรณ์ใช่ไหม นี่เลย โอ้ยน่ารักอ่ะ เขาจัดงานได้น่ารักมากเลยทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราพาเดินดูนะคะ แต่ละซุ้มแต่ละซุ้มนะคะ ก็จะมีการตกแต่งดอกไม้นะคะ ตัวการ์ตูนน่ารักน่ารัก น่ารักจังเลย โอ้โห น่ารักจัง อืม <laughs> ทุกคนดูนี่ ดูเขาทำสิคะ เฮ้ย น่ารักจัง สาวลาวไม่เคยเห็นงานวันเด็กประเทศไทยค่ะทุกคน โอ้เขาจัดงานได้น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้โห โอ้พรุ่งนี้งานเริ่มกี่โมงอะคะ
พรุ่งนี้เหรอคะ
ค่ะ
เจ็ดโมงเนาะประมาณเจ็ดโมงเช้าอะค่ะ
อ๋อ พรุ่งนี้งานเริ่มเจ็ดโมงนะคะ น่า น่ารักจังดูสิ ทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ พี่เขาทำ อุ้ยพี่เก่งมากเลย ทำได้น่ารักมากๆเลย โอ้โห
พี่เราไปไหนมา
สุดยอดเลย ทุกคนน่ารักมาก โรงเรียนอนุบาล
ไปไหนมา
อยู่วิทยาเชียงใหม่นะคะ โอ้ น่ารักมากเลยอ่ะ ขอถ่ายหน่อยนะคะ เห็นมันน่ารักดี <laughs> ก็คือเป็นซุ้มที่ให้เด็กๆมาทานขนมหรือว่าแจกของขวัญคะอันนี้พี่
ได้ค่ะ มีเกมให้เล่นค่ะมาเอาขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ พรุ่งนี้หนูจะมาถ่าย
ได้ค่ะ
พอดีว่าหนูเป็นยูทูบเบอร์ลาวแล้วหนูแบบมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วหนูเห็นว่าเขาจัดงานวันเด็ก <laughs> ก็เลยอยากมาถ่าย
อ๋อค่ะมาเลยค่ะพรุ่งนี้
ขอบคุณมากค่ะ
จัดทุกปีค่ะตรงเนี้ย
โอ้โหใช่ไหมคะ แต่ว่าหนูดูแล้วแบบจัดงานใหญ่มากเลย ทุกคนคะ รู้ไหมคะว่าพี่เขาจัดงานได้น่ารักมากๆเลยอ่ะ ไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ ขอบคุณมากนะคะ มีเวทีด้วยนะคะท่านผู้ชม นี่เลย เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ อันนั้นก็จะเป็นเวทีเห็นไหมคะ นู่นเวทีอยู่ตรงนู้น เห็นไหมคะ เวทีนะคะ อันนี้คือจะเป็นประมาณนี้เลย เห็นไหมคะ นี่เลยนะคะ นี่ โห น่ารักมาก น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักจริงๆค่ะท่านผู้ชม อืม ไม่เคยเห็นอะ <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ นี่นะคะ โอ้พรุ่งนี้เรามาถ่ายกันนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็คือมาเตรียมงานวันเด็กกันนะคะ นุดาวไม่ได้เตรียมช่วยพี่เขานะคะ มาถ่ายเฉยๆค่ะ ก็รู้สึกเกรงใจพี่เขาอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็อยากได้ภาพเนาะ คือแบบ อือหือ ทุกคนน่ารักมากเลยอะ เห็นไหมคะ ก็คือตอนนี้เป็นเวลานะคะ หกโมงแล้วนะคะ หกโมงครึ่งแล้วนะคะ แต่เราก็ยังถ่ายคลิปกันอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเวทีนะคะ ทุกคน เห็นเวทีด้านหลังไหมคะ เห็นไหมคะ เขาจะให้แบบเด็กๆนะคะ ทำกิจกรรมกันนะคะ สุดยอดมากเลยอะ่ะ อืม สุดยอดจริงๆนะทุกคน ก็เอาจริงๆนะคะ ทุกคนตั้งแต่เกิดมาเนาะก็เพิ่งเคยเห็นแล้วก็รู้สึกแบบโหประเทศไทยเขาจัดอะไรคือแบบยิ่งใหญ่อะอลังการมากๆนะคะ ทุกคนเราก็ไม่เคยเห็นเนาะอ่ะเดี๋ยวเราตั้งกล้องสักนิดหนึ่งนะคะ สวัสดี เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นุชดาวก็พาทุกท่านนะคะ มาดูภาพบรรยากาศนะคะ การจัดงานนะคะ วันเด็กนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง นะคะ มกราคมนะคะ พรุ่งนี้วันที่ สิบสาม เป็นวันเด็กเนาะ วันนี้ก็เลยพามาดูภาพบรรยากาศนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่านุชดาวเองก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ วันเด็กที่แบบว่าแบบเคยเห็นจริงๆจังๆที่ผ่านมาก็จะเห็นผ่านสื่อทีวี วันนี้เราเองก็ได้มีโอกาสนะคะ มาดูภาพบรรยากาศเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะด้านหลังก็จะเป็นเวทีนะคะ ทุกคนแล้วก็เห็นพี่เขาบอกนะคะ กิจกรรมก็จะมีการแจกขนมนะคะ แล้วก็การแจกรางวัลให้กับเด็กๆ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยได้มีการเล่นเกมนะคะ ทุกคนเนาะนุชดาวรู้สึกว่ามันน่าจะสนุกดีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นุชดาวนะคะ จะมาถ่ายเนาะให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน โอเคไหมคะทุกคนพรุ่งนี้นุชดาวจะมาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูกันเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่โดยส่วนตัวก็รู้สึกว่าน่ารักมากทุกคนเขาจัดงานแบบได้น่ารักมากๆนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือจะเป็นด้านหลังของนุชดาวนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีเต็นท์นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวนุชดาวจะอัปโหลดคลิปเย็นนี้แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายอีกนะคะ ทุกคนนี่นะคะ พี่ๆเขาก็แบบเริ่มกลับแล้วนะคะ เพราะว่าพี่ๆเข้ามาแบบจัดงานเนาะทุกคนเนาะนี่เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูว่าเขาแจกอะไรกัน เออเพราะเราก็ไม่เห็นเหมือนกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะไปดูด้านนี้กันนะคะ ตอนนี้ก็คือมืดแล้วนะคะ ทุกคนเราจะกลับบ้านก่อนนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ดูด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เรามาเจอกันใหม่เนาะ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพบรรยากาศนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มันมืดอู้แต่แล้วหน้าแบบมืดมากเลยอะ โอเค มีแต่สิวทุกคน เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะ นี่ก็คือมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวนุดาวจะลงคลิปแบบสดๆให้ดูเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ ก็คือแบบมืดแล้วนะคะ ต้องกลับบ้านกัน เอาจริงๆนะคะทุกคน ที่เชียงใหม่เนี่ยเขาจัดอะไรแบบคือเขาจัดเต็มมากนะคะ จัดเต็มจริงๆ คือแบบว่า แบบสุดยอดอะ ไม่ต้องพูดถึงเนาะ ประเทศไทยเชียงใหม่เนี่ยคือเขาแบบกิจกรรมเขาแน่นจริงค่ะทุกคน เห็นไหมคะ มืดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปไหว้นะคะ หลวงปู่หนวด แล้วเราก็จะ กลับบ้านกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูเห็นไหมคะ เนี่ยเขาก็จะออกกำลังกายกันนะคะ ทุกวัน ทุกวันนะคะ ยกเว้นวันอาทิตย์นะคะ ตืด มันจะเสียงดัง ต้องเดินย่องๆนะคะ เห็นไหมคะ นู่นเห็นไหมคะ เขาจะติดไฟแบบนี้เลย นี่เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวให้ดูนะคะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนได้ดูแค่นี้เนาะ ไป เดี๋ยวเรากลับบ้านไปโหลดคลิปกันดีกว่านะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของหนูค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย